ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ ตัวก็เล็กๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ออกหมายนะครับ หมายก็เป็น หมาย ทางข้างโรงเรียนซอย5นะครับ โรงเรียนเทคนิคครับผม นะครับ อยู่ทางฝั่งนู้นครับผม ก็ วันนี้ก็เอามากี่ต่อเดี๋ยวมาดูนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็เอามา2ต่อนะครับ เอามา2ต่อ หมายก็เป็น หมาย ทุ่งนาข้างโรงเรียนครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ <coughs> ก็วันนี้ก็เอา2กุ๊กเก่ามานะครับ ก็ ซูเปอร์แมนก็ น่าจะได้พักครับ วันนั้นไปใส่ก็ เจอเหยี่ยวนะครับ โอ้ นี่ครับ วันนี้ก็เอา2กุ๊กเก่ามานะครับ ตัวเก่าเลยนะครับตัวนี้ ก็ไม่ค่อยได้เอาออกครับ นานๆออกทีครับ ใส่เสือตบตูดนะครับ อันนี้ก็เอาไอ้หยิบมันมานะครับ หยิบมันก็ ไม่ค่อยได้ออกครับ ใส่กระโจมมาครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าจะมีนกมาสู้หรือเปล่าครับ นกป่าก็ขันเยอะครับ มาก็ มาช่วงบ่ายนะครับ อากาศก็ยังร้อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับผม ครับ ก็ ใส่2กุ๊กก็ใส่ไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับใส่พะเนียดครับเสือตบตูดครับผม นี่ครับใส่ไว้ตรงนี้นะครับ นกก็ขันอยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ตัวไปใส่อยู่นู่นครับ ลมไม้นู่นครับ ต้นนู้นครับ มาลุ้นตรงนี้ครับผม โอ้ย ไม่รู้ลงยังไง ไม่รู้ใกล้หรือไม่ไกลรู้ว่าใกล้หรือไกลก็ไม่รู้ครับลงแล้วครับแต่ว่า ไม่ติดครับ บินออก โอ้ยลงก็ไม่ติดครับ เดินอยู่ฝั่งนู้นครับ ใส่บ่วงอ้อมไปนี่ครับผม อ้อมไปตรงที่ว่ามันลงนะครับ แต่ว่าทำไมไม่ติดก็ไม่รู้ครับ โอ้เดินยังไง นกตัวอื่นมามันก็ตีปีกไล่ตัวอื่นไปเลยครับ นกพะเนียดก็เข้าครับแต่ว่า โดดไปโดดมาโดดไปโดดมาครับ อยู่ตรงใกล้ๆพะเนียดแต่ว่าไม่ เหมือนจะกลัวนกต่อยังไงไม่รู้ครับ กลัวสองกุ๊ก บินออกเลยครับ เข้าตั้งหลายรอบ แต่ไม่ใกล้พะเนียดครับ อยู่ห่างๆครับ โอ้ ลงแต่ไม่ติดครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเก็บนกกันครับ ไม่ได้ทั้งพะเนียดไม่ได้ทั้งกระโจมครับวันนี้ ลงแต่ไม่ติดครับ ก็ เย็นนะครับผม ก็จะเก็บก่อนนะครับ นี่ครับก็นี่ครับมันเกาะอยู่ต้นนี้ครับนี่ครับ ต้น แบงแห้งนะครับ บินลงมาหานกต่อก็ นกต่อคูอยู่ครับแต่ว่านกป่าก็คูแต่ว่ามัน เดินยังไงไม่รู้ครับ เตะบ่วงลูดหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่น่าจะถูกบ่วงครับผม ไม่ได้เลยครับ เดินยังไงไม่รู้ครับ นกนี้ฉลาดครับผม เดินไปเดินมาอยู่ใกล้ๆนกต่อนะครับ นกต่อก็คูนะครับ ไอหยิบมันก็คู นกป่าก็คูครับ อาจจะเดินห่างนะครับ นี่ครับก็จะเก็บกลับแล้วครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม